สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรอีกแล้วป้าลุง เกี่ยวข้าวยามแลงๆป้าลุงเอ้ย ลมแฮง ครึ้มมาแล้ว สงสัยฝนสิตกบ่จ๊ะ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย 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 ซาร่าเอ้ย อืม ดังเป็นเป็นอีหยังอะ
เล็บพูด
เร็ว
ถามกูว่าหยังยังว่าหวายกว่ากูงงปึ๊บกว่าบ่ได้ยังบ่ได้
เฮ้ย
เล็บจะฟอง
เว้ย ขูดเจ้าของบ่เดี๋ยวนี้นะ บ่ ฮะ อืม มาเบิ่งแม่เกี่ยวข้าวบ่ บ่เฮ้ย ลาวออสเตรเลียแม่นบ่บอล
เอากูไป
ลมแฮง
เอาหลายๆปีบ้านจังเลยสองสอบ
<laughs> ยิ้มอย่างเดียว น้องสละเฮานี่ <laughs> เพิ่นนะ เด้เอาไว้ยังลีนะ บ่ ฮะ
มันได้ลิ้นแต่เป็นมันได้แลบลิ้นเอ้ย
โอ้ อย่าไปอ้อมไล่แขนไปเถาตัวน่ะ จะไล่แขนไปเถาตัวสีขาวน่ะนะ <laughs> เด้เอาไว้ยังลีนะฮะ
มันฮักเดียวเศร้าแล้ว
บ่ เลาะให้เลาะหน้า
เลาะ
อืม
ไปเกี่ยวกันเลาะ
ขูดก็ขูดผู้ที่เสิงกลาง เงียงดังไปเลย ใหญ่มากเลยเสริมดังอย่างนั้น
เดี๋ยวแม่งกันไป
ดังฮัก อืมปลาลุง มาต่อหน้าธง หน้าน้องอ้อย
ไปที่ปาลู
โอ้ ต่อเพื่อนก็ยังจะสิเพียงแอวเลย <laughs> แต่ลายให้เติบไปแล้วนี่
เสียงก็ตะไก่ว่า ปั่นก็เอาขาวแดงแล้วหายเขาข้าวมันข้าวเราปั่นเขาข้าวกับขาวแดง
ลงตอนแรกนี่ลงหน้าน้องอ้อยไปลงเลย แต่ข้าเห็นพรเขาอะไรไปลง
เขาข้าวเป็นราคากว่า
ทางนี้แน่แล้วก็แล้วๆมีแต่ไห้ใหญ่ๆบาดนี้ ลงไปนี่มีแต่ไห้ใหญ่ๆ นั่งอยู่วางเทิงพู้
เจ็บอะไรตัวฉัน อืมยังแบบ มีสนใจ
ยังสิบกว่าไห้ แต่ว่ามีแต่ไห้โล่งๆไห้ใหญ่ๆ
อ๋อ อ้อนมึงย่างมาปัดขาสูงมันก็จะแซมดอกไม้
<laughs> นุ่งส่งขาย่านเป็นกันเอามาเอาหญ้าแซมใส่ <laughs> เฮ้
เก็บมาคือโทรศัพท์
ย คือมาเลยเจ้าว่ามื้อแลงฝนสิตกบ่จ๊ะ
ข่าวพ้นมุ้งบ่นะครับ
บ่มีคือจะว่า แบบมีอันมีคนคอมเมนต์มาว่า อยู่ลาวน่ะเบิดฝนแล้ว แมงมันหลายหลายโดย มีแต่หางใหญ่ๆ แมงมันก็มีแต่ก้นโตๆก้นใหญ่ๆ ทำไมนั่นได้หลาย ฉลาเอ้ย เฮ้ย
ยังไม่ยังมัน
<laughs> อยากเห็นหลานเลยก็ย่างไปรับเบิ่งนี่ เฮ้ยฉลา เฮ้ย จะเจ๊จะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> จังเหม็นขาวจนเป็นคนละสีไปเลย <laughs> เป็นคนละสีเลยกันไม่เถานี่ <laughs>
มันถึงไว ฝรั่งมันถึงไว
ฮึ
อะไรคือ
ผ้าดังมาเรียบร้อย
ลงมือห้ามมันเขา คำสั่งบ่
ห้องสั่งบ่ตกดอกกันนะ <laughs> หรือว่าห้องสั่งสิตก
โอ้น้องดอน
แม่ น้องนิดเฮานี่ต้นงานปะลุงเอ้ย
เดี๋ยว
มาแต่ตอนเช้า อืมแมงมันปะลุง
น้องอ้อยมันเก็บ
หาบ่ได้สู้เก็บบ่ น้องนิดนี่ต้นงาน
เป็นสิโตนเมื่อย
ว่าซั่นวินหัว ตอนแรงบ่ลง
มันแดดแห้ง
โอ้ เฒ่าพ่อกับบาดอนนี่แก่ข้าวบ่ลงเลยแก่มาแต่ถงโตผากควายหั่นแหละบ่ลงเลยบ่อนเฮาเกี่ยวมื้อเช้านี่แหละ เอ้า กบตัวลงน้ำเมื่อกี้นี่ น้ำเสแล้วเขาก็งามบ่ลงมีแต่พวงใหญ่ๆ ก็งามบ่อนนี้ก็งามกว่าหมู่บ่ลงเลย โอ้ เฮ้ย อวยมาทางพี่ก็มี สองสี่ห้าคน โอ้ สามีนี่มาต่อตอแรง น้องนิดนี่ต้นงานไปเลยไปลงเลย เพิ่นว่าวินหัวก็เลยบ่มาตอแรง ยังแต่สาวมิว
สวัสดีปะลูก
ตอบแรงอยู่หน้า หน้าน้องอ้อยต่อหน้าน้องอ้อยไปลงเลย แม่ นางก็มีแต่ไห้ใหญ่ๆมาทางนี้นะปะลุงลงไปนี่นะ มีแต่ไห้ใหญ่ๆยาวๆ เกี่ยวข้าวรับจ้างกะเส้น ตีหนีไว้ก่อน <laughs> แมน เมื่อกี้นี่ผ้าดัง สีทั้งผ้านางงามอะดิ พอดีเป็นสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่ โอ้สีงามอะดิ กินนะฟ้าดังหึมหึมปะลุงแต่ว่าสิมาห้ามเขาเฮาบ่จ้ะ ทางผู้ก็มี ยังสิบกว่าให้นาน้องอ้อยแต่ว่ามีแต่ให้ใหญ่ๆ
มื้อนี้ดาวมื้ออื่นดาวอีก
<laughs> มื้อนี้ดาวบ่
มื้อนี้ดาวมื้ออื่นก็มาอีกดาว
มื้อนี้ดาวดวงมิวว่าสาวมิวมื้ออื่นให้สาวมิวมาอีกติดหนี้อีก
มื้ออื่นได้กินข้าวเกี่ยวข้าวตัวเองอยู่ปะลุง
บ่ มื้ออื่นลงเกี่ยวข้าวตัวเอง นะลงหน้าบ่อตามื้ออื่นบ่ บ่ตามื้ออื่นเพิ่นก็สิเกี่ยวปะลุงเอ้ย มื้อนี้เพิ่นไปซอยลุงบอยเฮาบ่ได้ไปปะลุงมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจะจังสิไปซอยลุง จะว่าลุงเกี่ยวแล้วมื้อนี้บ่จัก เกี่ยวแล้วมื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็ไปคนซอยปะลุงเอ้ย มื้อนี้อยู่ เกี่ยวของตัวเองปะลุง แดดแจ้งออกมาอีกแล้วเด้ค่ะ มันบ่ตกดอกติ บ่ทางผู้บ่คือคึม บ่ทางผู้บ่คือคึมแท้ เกี่ยวข้าวยามแดงปะลุงเอ้ย บ่าวดอนนี่ไปแก่เขา นางแต่น้องอ้อย ไปแถวบ่อนใกล้พายนี่ผัดงามเนาะ ไปตั้งเทิงบ่บ่งามปานใด ตัวที่ย่างคือมันเกี่ยวเองก็ยังประมาณ สามมื้อ แมงมันก็หลายอยู่เลย
ไปหลายหลายไปเกี่ยวเขาหลายเกี่ยว แมงวัน
หลายอยู่ได้แมงมันนะ มีแต่ก้นต้นๆก้นใหญ่ๆ
หัวมือแรง
แม่น ไปขัวกินแมลง ลมแห้งอะไรมัน มาหอนนี้ก็สมมาพระควรปรุงไอ้น้องออนสิได้จบคลิปไว้สนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนให้เด้อปะลุง ขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี